เริ่มกันที่คนนี้เลยเป็นข่าวดีรับปีใหม่ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างลีซอ ธีรเทพวิโนทัยนะคะ เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เขาได้โพสต์ภาพคุกเข่าขอแฟนสาวอย่างเฟียส อภิสรารัชต์ จิรเดชพงศ์ขอแต่งงานที่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีค่ะ หลังจากทั้งคู่นั้นศึกษาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี โดยลีซอก็ได้โพสต์โมเมนต์สุดโรแมนติก พร้อมกับข้อความว่า with you finally it's done she said yes นะคะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กไปด้วยว่าวันที่ 1 เดือน 01 ปี 2023 แล้วก็ Happy New Year Happy Life Fisherman Bastion นะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมนักเตะนะคะ อย่างเจชนาทิพย์คู่รักมะปรางอลิสา แล้วก็โอบนิธิ นอกจากนี้ก็ยังมีเชียร์ ฑิฆัมพร เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณและอีกมากมายค่ะ มาดูคนนี้ค่ะ พิธีกร Inside ของเรา อีกคู่หนึ่งที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เลย น้องพัฒน์ณัฐนนท์ปิ่นโรจน์กีรติ พิธีกรรายการของเรานี่แหละ ล่าสุดก็เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวชื่ออาคิโกะโอเซกิ ขอแต่งงานกันไกลถึงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก็เป็นทริปที่ทั้งคู่ไปเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกัน โดยพัฒน์ก็โพสต์ภาพโมเมนต์ขอแต่งงานลงใน Instagram พร้อมข้อความว่า our very first pic of 2023 นอกจากนี้ก็ยังมีภาพใน Instagram Story ที่มีข้อความว่า she said yes ก่อนจะตามมาด้วยวิดีโอโมเมนต์ขอแต่งงานค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ